ฮือฮาทั้งเอเชีย พระนางสุดฮ็อต คอนเฟิร์ม เล่นซีรีส์แวมไพร์เรื่องล่าสุด เป็นอีกหนึ่งซีรีส์ที่เปิดเผยนักแสดงออกมาทำเอาแฟนๆ ฮือฮาทั้งเอเชีย นักร้อง นักแสดง แทคยอน และนักแสดงหน้าใหม่ วอนจินอัน กำลังจะมีซีรีส์ด้วยกันอย่างเรื่อง ชื่ออย่างไม่เป็นทางการ ซีรีส์โรแมนติกแฟนตาซี แทคยอนจะรับบทเป็นนักแสดงนำชาย ซอนอูฮยอล ครึ่งมนุษย์ ครึ่งแวมไพร์ ครั้งหนึ่งเขาอุทิศชีวิตเพื่อเป็นมนุษย์ด้วยการขังตัวเองอยู่ในถ้ำลึก กินแต่กระเทียมและโกฐจุฬาลัมพาเป็นเวลาเกือบร้อยปี อย่างไรก็ตามภารกิจของเขาจบลงด้วยความล้มเหลวภายในเวลาเพียงวันเดียวทำให้เขาถึงแก่ชีวิตนิรันดร์ วันหนึ่งเขาได้พบกับผู้หญิงที่ขาดความเป็นมนุษย์แม้แต่น้อย เติบโตมาอย่างยากจน จูอินแฮ ทำงานทุกอย่างเท่าที่จะเป็นไปได้ เพื่อให้ได้มาซึ่งเงินพอใช้ เธอไม่มีศรัทธาในมนุษยชาติจนกระทั่งเธอได้พบกับลูกครึ่งแวมไพร์ สำหรับซีรีส์เรื่องดังกล่าว การถ่ายทำจะเริ่มเร็วๆนี้ ก่อนที่ซีรีส์จะออกอากาศตอนแรกในช่วงครึ่งแรกของปี สองศูนย์สองสาม ผ่านทางช่อง เค บี เอส สอง